ผลัดกันยิงจุดโทษนะครับ
เดี๋ยวผมมันจะหลอกดาก้าผมจะใช้ก้อย
ถ้าพ่อหลุยยิงเข้า ผมให้500ถ้าพ่อหลุยยิงไม่เข้าพ่อหลุยให้ผม500รับไหมครับ
ได้
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่อง Life of Bow ซึ่งวันนี้เนี่ยผมมี challenge ให้เพื่อนๆทำครับก็คือผลัดกันยิงจุดโทษนะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะได้สลับกันเป็นโกลแล้วก็ได้สลับกันยิง จะมาดูกันนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยจะยิงเข้ากันหรือเปล่า ในแมตช์แรกนะครับผมจะให้พี่ซาฟาเนี่ยเป็นโกลแล้วก็พี่ดาก้ากับพี่อับดุลเนี่ยเป็นคนยิงนะครับมาดูนะครับว่าพี่ซาฟาจะรับได้หรือเปล่า
ช็อตแรกดาก้าปะทะซาฟา โอเคดาก้าเข้านะครับ
ไปไหนครับ
ลมมันแรงครับ
อับดุลได้0ลูกดาก้าได้1นะครับ
ว่าลงครับ ต่อไปนะครับเป็นพี่ดาก้าเป็นโกแล้วก็พี่ซาฟากับพี่อับดุลเป็นคนยิงนะครับ
โอเคครับ โอ้ซาฟาเข้าไหม ไม่เข้าไม่เข้า
เกิดอะไรขึ้นครับ
รองเท้าผิดค่ะไม่ใช่รองเท้าบอล
อ๋อเราไม่ถนัดรองเท้านี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่หนูเก่งนะ
เดี๋ยวผมมันจะหลอกดาก้าผมจะใช้ก้อย
เอาเลยครับ
โอ้ โอ้ ไม่มีใครเข้าเลย
ครับ ตอนนี้ผมได้อยู่คนเดียว
เลยเสาไปนิดเดียวครับชนเสาเมื่อกี้ เกือบสวยแล้วครับ
crossbar
เกือบสวยแล้วครับ
ตอนนี้ผมยิงเข้าได้คนเดียว
โอเค
เป็นไงบ้าง
จริงๆไม่เก่งนะคะอันนี้คือความโชคดีของดาก้าที่พวกหนูยิงไม่เข้าแต่ถ้าพวกหนูยิงแล้วมันเข้ากรอบจริงๆอ่ะดาก้าก็ไม่มีสิทธิ์รับได้หรอกค่ะ
โอ้ เข้า
เก่งครับเก่ง
เก่งหรือว่าโกแบบฝีมือไม่ได้เรื่อง
จริงๆเขาไม่เก่งแล้วก็กูก็ไม่เก่งค่ะ
โอ้
ตอนนี้แบบมันไม่มีใครยิงเข้าเลยอ่ะผมยิงเข้าได้คนเดียวอ่ะ
โอเคดาก้าได้2ลูกนะ
พ่อหลุยจะลองมั่งใช่ไหมครับ
ให้อับดุลเป็นโก
ถ้าพ่อหลุยยิงเข้า ผมให้500ถ้าพ่อหลุยยิงไม่เข้าพ่อหลุยให้ผม500รับไหมครับ
ได้ ถ้าเกิดพ่อหลุยยิงเข้าอ่ะอับดุลให้พ่อหลุย500ถ้าเกิดพ่อหลุยยิงไม่เข้าอ่ะได้ต้องให้อับดุล500ทุกคนดูนะ 500 500ไปแล้ว
ขอบคุณครับ ขนาดผมแพ้ challenge นี้ผมได้ตังค์อะครับทุกคนดูครับดูผมฉลาดไหม
บทสรุปนะครับพี่ดาก้าเป็นคนยิงเข้าคนเดียวไป2ลูกคนอื่นยิงไม่เข้าเลย
ไม่เข้าเลยครับ0-0ครับ
แต่เขาคือทำ challenge กับพ่อหลุยเขาได้มา500เลยนะ
เดี๋ยวได้500 บาทนะ
ได้500 บาทครับ
โอเคบ๊ายบาย
นะครับ
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไรหัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ